ตื่นมาคุย
ช่วงนี้เราจะพูดถึงนอสตราดามุสเมืองไทย นั่นก็คือดร.กัญจิรา
ครับ
กาญจนเกตจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
อือฮึ
นะเราได้ปล่อยคลิปเนี่ยทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางรายการเราด้วย พี่น้องชาวไทยเราให้ความสนใจอย่างมาก มันจริงเหรอว่าจะมีเหตุการณ์นะธรณีพิโรธในช่วงวันที่ 13-18 กุมภาพันธ์
ฮะ
ค่ะอือฮึ
จริงเหรอที่ว่าสนามแม่เหล็กโลกขั้วมันจะเปลี่ยนจนทำให้มนุษย์กลายพันธุ์
อือฮึ
จนคนถามวู้ดดี้เยอะมาก
ครับ
นะว่ามันจะเป็นไปได้หรือไง บางคนก็ตื่นตระหนก
ครับ
จนกระทั่งเราต้องมีดร.สมิทธรรมสาโรจน์เนี่ยมาชี้แจงว่า มันอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ช่วงนี้ ปรากฏว่าให้ธัญญาเล่าดีกว่า ช่วง 13-18 เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
อือฮึ ก็ตื่นเต้นไงก็คือช่วงนั้นเนี่ยไปญี่ปุ่นพอดีก็กะว่า
อืม
ตื่นเต้นว่าจะมีข่าวอะไรแล้วกลับมาวันที่16แล้วก็ลุ้นไปถึงวันที่18ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเกิดอะไรเหตุการณ์เกิดอะไรแล้วมีคนที่เรารู้จักและรักอยู่ในนั้นด้วยแล้วตัวเราจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ตื่นเต้นน่ะ
ครับผม คือผมหน่อยจนกระทั่งไม่กล้าไปอยู่ที่คอนโดอ่ะผมต้องไปอยู่บ้าน
จริงเหรอ
จริงครับผม
ไม่แล้วคอนโดแจ็คอยู่แถวชานเมือง
แถวย่านนั้นเลยพี่แถวนนทบุรีอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่านนทบุรี
อืม
อ่า
น่าจะมีเหตุการณ์แผ่นดินถล่มแผ่นดินไหว เอางี้ดีกว่านะฮะสื่อหลายสื่อที่พยายามจะติดต่อเธอว่าทำไมที่พูดในรายการเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่พูดมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่งพูดตรงๆนะผมดีใจที่ไม่เกิด
ฮะ
ถูกไหมเพราะถ้าเกิดเนี่ย
อืม
มันแย่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ เราก็อยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะว่ายังไง เธอรู้สึกเฟลไหมและตอนนี้ก็มีคนแซวเยอะมากนี่ใช่ไหมในโซเชียลมีเดีย
ผมอยากรู้ว่า เขาจะแก้ตัวยังไง อ่า ครับ
อือฮึ
เปลี่ยนฉายาแล้วไม่ใช่นอสตราดามุสนะ
เป็นนอติลุสครับผม <laughs> นอติลุสครับ
อะไรนะ เป็นนอตีลุสแทน
ไม่แต่ว่าอย่างวูดดี้บอกมีเหตุการณ์ตึกถล่มนะคะของโรงพยาบาลรามาที่ไหนนะที่บางพลีบางพลีเพราะฉะนั้นแสดงว่าก็มีแม่นอยู่บ้างอะแต่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยหรือเปล่า
ครับ แถวบางพีแถวบางพีอ่า
แต่ที่ว่าแถวบางพลีเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตโมโหฬารคุณอย่าลืมว่าสิ่งที่เขา ทำนายเนี่ยเขาบอกว่ามันใหญ่เหมือนอารมณ์เม็กซิโกซิตี้
มันใหญ่โตมาก
โอ้โห
อืม
ใหญ่ขนาดนั้น
อือฮึ
คนตายเยอะมากซึ่งผมว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่
นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคนก็เลยได้ข้อสรุปว่าอาจารย์ไม่แม่น
อืม
อ่า
ไม่ใช่นอสตราดามุสเมืองไทยละ
ครับผม
นะครับแล้วก็มั่วมโนคือเอาเป็นว่าไม่น่าเชื่อถือ หลายคนพยายามติดต่อเธอทีมงานเองเราก็พยายามติดต่อเธอติดต่อไม่ได้
ฮะ
ช่วง 13-18 เธอหายไปเลย
อุ้ย
ตามตัวไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนก็ตามเพราะว่าเราเองก็อยากจะรู้ว่าเธอจะว่ายังไงปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้เอง
ครับ
เราติดต่อเธอจนได้
อืม
และอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะออกรายการมาก เพราะว่าอยากจะเคลียร์เลยอย่างชัดเจนผมถามหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจดไว้ตรงนี้ผมถามเธอว่ากระแสคำทำนายที่ไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจารย์จะว่ายังไงเกิดความผิดพลาดตรงไหน
ครับ
ทำไมมันไม่เกิดช่วงนั้นนะฮะเอางี้ดีกว่าลองไปชมบางส่วนบางตอนของบทสัมภาษณ์ดร.กัญจิรา กาญจนเกตนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งว่าเธอจะว่ายังไงบ้างก่อนจะไปดูเต็มๆในเกิดมาคุยที่นี่ครับ หลายคนพยายามติดต่อดร.กัญจิรา แต่ก็หาตัวไม่เจอ ผมอยากจะทราบว่าอาจารย์ไปไหนมา
เข้ายาน
ที่ไหนฮะ
อยู่ในฌานอยู่ที่บ้านจ้ะ
แล้วไม่ได้รับสายใครเลยเหรอครับ
น้อยมากส่วนมากก็เลขาคนอื่นจะรับ แล้วก็ไปเป็นปอเต็กตึงเก็บศพส่งวิญญาณ
ฮะอาจารย์เหรอครับ ปกติทำอยู่เป็นประจำไหมครับ
เฉพาะคนสนิทที่ตายแล้วไปเคว้งคว้าง ชีวิตหลังความตายน่ากลัวมากนะ มันไม่ได้สว่างไสวและเดินทางง่ายเหมือนกับที่เราเห็นในโลกมนุษย์นี่
ครับ
มันมีแต่ความมืดโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเลยเนี่ย มันจะไม่มีแสงสว่างส่องนำทางไม่มีประทีปส่องนำทางเขาก็จะเดินให้เรารู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ตามซอกตึกที่ไม่มีไฟอ่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละลักษณะการที่เรา ไปเวลาหลังจากชีวิตเราที่ละทิ้งสังขารแล้วจะเป็นเช่นนั้น
ผมถามตรงๆว่าหลบหน้าสื่อหรือเปล่าครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่าน
No ไม่มีคนคนนี้ไม่เคยหลบใคร
เพราะว่าคนเขา ต้องยอมรับว่าพูดกันเยอะมากอาจารย์ไม่แม่นเลยในช่วง
จริงๆอย่าพูดว่าไม่แม่นนะ อะไรที่เห็นไม่เคยไม่เกิดแต่ช่วงคาบเกี่ยวของเวลาหนึ่งกับอีกหนึ่งก็คือเราพยายามจะทำไม่ให้มันเกิด
13-18 กุมภาพันธ์ที่เราทำนายว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซึ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร นั่นถามแบบภาษาง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่เกิดขึ้น คือผมไม่อยากให้มันเกิดเลยนะครับแต่ทำไมมัน
ก็เพราะ จริงๆแล้วอาจารย์กับพูดกับทุกคนเสมอเวลาที่เขามาสัมภาษณ์ว่ายอมหน้าแตกยอมเสียหน้าแต่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่สูญเสียเกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่าเวลามันเกิดเนี่ยมันรุนแรงแล้วเราหยุดยั้งไม่ได้
ผมงงว่าช่วงวันที่ 13 ถึง 18 เป็นช่วงที่ผมไปไหนก็ตามมีคนถามถึง
ใช่ก็โน่นนะไปเกิดที่อเมริกาหลุมเบ้อเร่อเลย กรุงเทพก็เกิดนะที่อินทามารัตแต่หลุมเล็กนึงทุกคนก็ถามมานี่ใช่ไหมบอกไม่ใช่มันกระจอกไป เพราะที่อาจารย์เห็นนะมันใหญ่กว่านั้นแล้วก็บ้านมันจะลื่นไหลลงไปด้วย
มันก็เลยกลายเป็นโจ๊กไงอันนี้ต้องยอมรับในแง่ของสื่อหรือโซเชียลมีเดียว่าเอ๊ะคือผมอ่าน
อ่า อ่า
นี่หรือเปล่าหลุมที่ดร.กัญจิราพูดถึงหรือว่าเป็นอเมริกาหรือเปล่าเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจารย์จะออกมาใช้คำนี้แก้ตัว
อ่าฮะ
ยังไง
ไม่แก้ตัวไม่แก้ตัวทั้งนั้นน่ะและอย่างหนึ่งอาจารย์อยากบอกทุกคนให้ตระหนักรู้ว่าอาจารย์ไม่ใช่เป็นจำเลยของสังคม
ครับ
เรามาพูดมาเตือนเพื่อให้ทุกคนตระหนักและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิตมากกว่า
เอาล่ะครับเอาล่ะครับ
แม่ เมื่อกี้เห็นแล้วนึกว่าครูสอนบรรณารักษ์นะฮะ <laughs> เหมือนครูสอนในห้องสมุดเลยบอส
บรรดารักษ์ใช่ไหม
บรรณารักษ์ครับผม
เผอิญไปเจอกันในห้องสมุดพอดี
เอาละ
นะฮะทีมงานเขาบอกว่าให้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไม่ต้องนั่งพูดยืน
แต่
อ๋อ
คุยกัน
แต่ว่าวู้ดดี้ถามแบบน่ากลัวมากอะถามหาเรื่องมากอะ
ไม่เราถามแทนคนดูไง
ครับผม
ก็คุณสงสัยไม่ใช่เหรอเราก็ถาม
แล้วต่อไปอย่างนี้คนทั่วไปจะเชื่อด็อกเตอร์ไหมอะ
หมายถึงว่าความน่าเชื่อถือเหรอ
ใช่เพราะว่าในเมื่อพูดออกมาแล้วแล้วมันไม่เกิดไง
อืม
อันนี้มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวแต่จะบอกสิ่งที่ทำให้ผมตกใจก็คือหลังจากที่สัมภาษณ์ดร.กัญจิราเนี่ยมันมีอีกหลายประเด็นที่เธอมีการทำนายต่อ
ครับ
และที่ผมงงมากก็คือเรื่องของดารารู้ป่ะ ผมบอกว่าเอออาจารย์พอจะรู้เรื่องของดาราไหมเช่นอ้ำแตงโมโตโน่เขาตอบได้เป็นช็อตๆเลยนะเขาบอกเขาแค่หลับตาสัมผัสได้ไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิดแล้วเขาก็จะรู้เลย
มีกระดาษปากกา
<laughs> จะให้
ผมว่า
<laughs> ช่วยเขียนหน่อย
ดู
ว่างๆเดี๋ยวธัญญาอาจจะต้องแวะไปหาเขาหน่อยนะครับเอา
อืม
จริงเหรอ
อย่างนี้ติดตามดูกันแบบเต็มๆนะประมาณ 12 นาทีด้วยกันกับอีกหลายประเด็นที่คุณสงสัยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอีกต่อจากนี้แต่เขาบอกแน่ๆบอกว่าเรื่องการเมืองนะเขาบอกว่าสิ้นเดือนมีนาคมชัวร์
อ่ะอันนี้
ต้องมีอะไรจบลงภายในสิ้นเดือนมีนาคมเมษาจะกลับมาเหมือนเดิม
มีนา ครับ
อันนี้ก็ต้องคอยดูกัน
แต่ ความขัดแย้งภายในประเทศ การแบ่งกลุ่มเนี่ยนะฮะจะอยู่กับเราอีกประมาณ 20 กว่าปี
โ
โห
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดนะฮะแต่
ห โอ้โห
ก็ต้องฟังอีกทีนึงแล้วกัน
งั้นรายละเอียดก็นะคะในคืนวันอาทิตย์นะคะ 4
ครับ
เลอ
ทุ่มกับวู้ดดี้เกิดมาคุย
อ่ะ
ครับ